บรรเลงเต็มวงตั้งใจเต็มที่สำหรับสมาชิกทั้ง 12 คนของวงกอไผ่ไม่เพียงนำบทเพลงยูนานรำลึกเพลงประสานเสียงแบบไทยเพลงแรกที่ศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ประพันธ์ไว้มาบรรเลงแต่ครั้งนี้ยังพิเศษด้วยการนำเครื่องดนตรีทดลองที่อาจารย์คิดค้นไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนทั้งโหม่งราวระฆังราวอังกะลุงราวและเครื่องดนตรีที่ทำจากอลูมิเนียมทั้งระนาดทุ้มระนาดเอก 14 เครื่องเสียงและขิมมาซักซ้อมเพื่อร่วมแสดงในวาระครบรอบ 90 ปีชาตกาลรองศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ครูเพลงดนตรีไทยหัวก้าวหน้าที่วางรากฐานไว้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
คือมีเครื่องดนตรีก็ต้องเอามาผสมเป็นวงดนตรีด้วยนะครับออกแบบบทเพลงนะครับซึ่งก้าวล้ำนำยุคในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ก็พิสูจน์ตัวเองว่าความเป็นอมตะบางทีแล้วก็ต้องให้สังคมนะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือความเป็น นักวิชาการ เราขาดมากเลยสังคมทางด้านศิลปะ
คือเข้าใจว่าก็คงจะเป็นอะไร ที่ได้แบบอย่างหรือว่าได้สำเนียงเสียงมาจากทางตะวันตกนะฮะส่วนหนึ่งเพราะว่า ด้วยลีลาหรือว่า ลักษณะเนี่ยลักษณะเสียงเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเปียโนไฟฟ้าหรือเปียโนเองนะฮะ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเครื่องดนตรี ประเภทตีของฝรั่งฮะพวกไวบราโฟนพวกอะไรนะฝรั่ง
มันเลยนะครับแต่ทีนี้การร้องเพลงมันมันต้องมีร้องมีรำมันต้อง
ฉีกรูปแบบดนตรีไทยที่คุ้นเคยด้วยการให้นักร้องยืนร้องเพลงและนักดนตรีนั่งเก้าอี้บรรเลงแทนการนั่งพับเพียบที่พื้นพร้อมนำเสนอสาระของดนตรีไทยด้วยลีลาการเล่าแบบออกรสออกท่าฟังสนุกเป็นกันเองทำให้รายการดร.อุทิศแนะดนตรีไทยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
สนุก ก็ได้ ทุกคนนั่นแหละ ดีไม่เองอะ แม้การจะหัดให้คน นั้นให้มัน
วิธีสอนแบบไม่หวงวิชาและมีเทคนิคดึงความสนใจจากผู้เรียนจึงทำให้ศาสตราจารย์ดร.อุทิศสร้างลูกศิษย์ไว้นับไม่ถ้วน ในวาระสำคัญนี้ยังรวมตัวกันซ้อมผลงานประพันธ์ที่ครูเคยสร้างไว้ทั้งเพลงเนื้อเต็มคือการใส่คำร้องแทนลงไปในท่อนเอื้อนเพื่อให้ฟังง่ายกระชับทันสมัยขึ้น และบทเพลงจังหวะสนุกๆที่ถ่ายทอดอารมณ์ท้องทุ่งและธรรมชาติเอาไว้ผ่านเสียงเครื่องดนตรีไทยหลายชนิด
อย่างไทรโยคเนี่ยไทรโยคที่ทั่วไปเขาร้องนะ ถึงจะบรรยายความตาม ไทยนี่หมายถึงไทยนะฮะไทยเดิมถ้าร้องเพลงเต็มก็ งามใสโยกงาม ธรรมชาติสร้างดุจสลางสะพลางตาดูดดังเทวาแต่ว่าทำนองของไทยเราเดิมเราเองนี่แหละสุนทราภรณ์ก็ไปทำเป็นเนื้อเต็มนะ
ท่านแต่งเพลงเร็วมากๆนะเพลงเนี่ยท่านจะแต่งภายในวันสองวันหรือแม้กระทั่งวันเดียวหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวเดียว เวลาจะไปออกทีวีบางทีท่านนึกขึ้นออกนึกออกแล้วก็แต่งเดี๋ยวนั้นแล้วนักดนตรีที่มาบรรเลงให้สมัยท่านเนี่ยก็ฉับไวมากก็ต่อกันเดี๋ยวนั้น
ศาสตราจารย์ดร.อุทิศ นาคสวัสดิ์รักการเรียนดนตรีไทยมาตั้งแต่เด็กตามรอยบิดาที่เป็นนักดนตรีแม้จะเลือกเรียนด้านเศรษฐศาสตร์แต่ทุกช่วงชีวิตยังแบ่งเวลาให้ดนตรีไทยเสมอเป็นศิษย์สำคัญอีกคนของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ การได้ไปเห็นโลกอีกมุมหนึ่งเมื่อครั้งไปศึกษาต่อที่สหรัฐนำแนวคิดหลายอย่างมาปรับกับดนตรีไทยจนเผยแพร่ไปในวงกว้าง งาน 90 ปีชาตการศาสตราจารย์ดร.อุทิศ นาคสวัสดิ์จัดวันที่ 30 มีนาคมนี้ที่สำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน